นี่ลองลองดู บอกสื่อสารกับน้องแพรวดู แบบแพงกันเด้อฮักกันเด้อพี่น้องกันนี่ หึ หึ มีหยังก็ปันกันกินเด้อนี่ แบ่งกันได้หยังก็แบ่งกันกินแบบได้แบ่งกันเฮ็ดเฮ็ดแบบได้ภาษาแบ่งกันกิน หึ อืมอืมได้ก็ได้แบ่งกันกินแพงกัน เพื่อนใกล้กัน ผู้นี้ได้แกงไก่ก็แบ่งไปให้น้องแพ้วเด้อน้องแพ้วได้แบ่งมาให้เอ้ยแดงเด้อจะได้ฮักกันแพงกันเด้อล่ะเด้ออยู่น้ำกันน้องแดงก็บ่มีหมู่เจ้าก็บ่มีหมู่มาเล่นน้ำกัน เป็นเอื้อยเป็นน้องเล่นน้ำกัน เนาะฮักกันแพงกันเด้อ
เออ
อืมอ่ะอ่ะไปกอดแพงกันด้วยเอื้อยกับน้องอ่ะเย้ <laughs> ดีใจนะเพิ่นพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วตามเก่าตามเคยพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันตอนนี้พี่น้องทางน้องแดงเพิ่น สิเอางัวไปกินน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่มีไผอยู่เฮือนทางน้องแดงก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องตอนนี้ ก็ฮอดเวลางัวมันหิวน้ำมันก็ฮ้องพี่น้องเอ้ยก็เลยสิ ไปนำน้องแดงไปเป็นหมู่น้องแดงซะก่อนพี่น้องปะ ไปเบิ่งกันเอางัวกินน้ำกันกันกับน้องแดงพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ หลังจาก วันนี้เฮาก็สิไปซอยทั้งน้องแดงซะก่อนย่านว่าน้องเพิ่นดึงงัวบ่แพ้ก็สิไปซอยจับซอยบายเพิ่น งัวของน้องเพิ่นก็มีประมาณสามตัวแหละพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย สาวๆสบายดี
สบายดี
สิพากันไปไส
ไปใหญ่งัว
ไปใหญ่งัวอยู่ไสงัวน่ะ
ผู้
โอ้น้องแพรวเด้ น้องแพรวก็สิไปไส
น้องแพรวก็สิไปนำกัน
โอ้สิไปนำกันน่ะ
โดย
ปังซ้ำกันน้องแพรวกับน้องแดงซ้ำกันแต่หางน้องแดงน้อยกว่าไปไปไปใหญ่งัวจ้ะ กินแล้วบ่ข้าวแดง หืม อยากอยู่บ่ล่ะ
บ่อยากเข้า
บ่อยากเข้าเอ้าเป็นหยังคือบ่อยากเข้า หืม อืมเดินไผอันนี่
เดินเข้า
บ่แม่นเดินเจ้าบ่
บ่
ว้าเดินเพิ่น โอ้บ่แม่นเดินเจ้าก็อย่าดอกได้ผูกงัวอยู่
โดย
โอ้ออกมาเปิดไผอยู่เถียงนะอีหล่ะมีคนอยู่อยู่บ่
บ่มี
<coughs> มันล็อกแล้วบ่คือเฮือนนั่น หืมใส่กุญแจแล้วบ่
ยังเฮาพาไปใหญ่งัว
เป็นตากระบะพี่น้องเอ้ยทางน้องแพรว ทางน้องแดงยังว่าเว้าได้ทางน้องแพรวนี่เว้าบ่ได้ อืม <coughs> ขออนุญาต
อยากกินน้ำเลย
เอ้า อืม เมื่อยบ่ อืม จะไปเบิ่งน้องแดงใหญ่งัวกันเด้อจังได๋มาเล่นน้ำเด้อ เอ้ยน้องผู้ โอ้อันนี้ก็งัวเพิ่น ทางน้องแดงไปใหญ่งัวผู้ โอ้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 เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เป็นป่าเป็นมารีวิวป่า ดอนนั่นบ่บ่แม่นเพิ่นหาเห็ดบ่นี่ บ่ได้ย่างเข้าไปหาเห็ดป่า เดี๋ยวเฮาสิย่างไปโอ้อันนี้คืองัวของน้องแดงเด้พี่น้องมันย่านสะบุญเด้มันบ่แม่นเจ้าของมัน เบิ่งเบิ่ง เอางัวกินน้ำบ่ล่ะ
โดย
เบิ่งสิจูงไปซอยเด้อ คือบ่แก้ลูกมันก่อน <coughs> ซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง ซอยน้องแดงก่อน อ่ะ เพิ่นเอางัวกินน้ำปู้ทางน้องแดงก็ได้ โอ้โตอยู่อยู่อยู่ ระวังมันพาแล่นเด้อ แม่บุญเอามาซอยเจ้าเมื่อแก้เอาลูกมันมาเด้อ เด้อ
บ่แม่นบ่
อืมมาเอางัวกินน้ำซอยน้องแดงพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นบ่อยู่ โอ้มันกินอิ่มก่อนจังดึง พ่อแม่ยังบ่ได้มาบ่
ยัง
โอ้เอางัวกินน้ำซะก่อนเลยอีหล่ะเด้อน้องนุ่งได้ซะ
เออ น้องก็ไปพุ่นเบิด
โอ้ พาเอาน้องแดงมาเอางัวกินน้ำน้ำเพิ่นพี่น้องซอยเพิ่นมานี่ ขึ้นมาลูกมันอิ่มเลย อืมงั้นสิไล่ตามก้นไปอ้าอ้าค้อนมานี่ อืมเดี๋ยวสิไปไล่ตามก้นไป เวลาเอางัวกินน้ำเจ้าต้องแก้ลูกมันก่อน ไปแก้แม่มันก่อนแล้วลูกมันแล่นมันสิเกี่ยวตำเจ้าของเด้อ
โดย ของแล้วมัน
อ๋อ อืมบ่ได้ของดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่อยู่อยู่ <coughs> ช่วยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ก็บ่อยู่ ยันไปไป อืม โอ้ งัวกินน้ำพี่น้อง จักโตงัวเจ้านี่ล่ะ
สาม
โอ้สามโตงัวชุบเจ้าเองบ่
งัวงัวเขาแหน่งัวเฮาแน่
เลี้ยงจ้างบ่
โดย
อิ่มแล้วจุงมา วันนี้มามาซอยเพิ่นพี่น้องมา นี่ ไปเอาขึ้นได้เทิงปู
แม่เพิ่นบ่กินน้ำเลยแม่เพิ่น
<coughs> แม่บ่กินน้ำบ่มันบ่อยาก อืม มันบ่นั่นก็ผูกไว้แถวนี้บ่ได้บ่
ได้บ่มีแม่ค้อน
แม่มันน่ะผูกสีใกล้ๆน้ำเพราะว่าแม่ท่านได้กินน้ำเด้เออตอกหั่นแหละมีบ่ค้อน
บ่มีแม่ค้อน
เอ้าเจ้าผูกงัวก็บ่ถือค้อนนำอืม
พ่อย้าย
ผู้ได้ไปเอาค้อนอันนั้นเขาผู้น้ำงัวเขาเจ้าพุ่นเด้แม่ว่าล่ะ
โดย
สาวเมื่อยจังได๋อย่างเมื่อพากันเอางัวมากินน้ำพี่น้องเอ้ยซอยน้องแดงมื้อนี้พ่อแม่ก็บ่อยู่แต่เก่าเด้ล่ะเอามาเอากินกับไผ
โดย แต่เก่าพ่อเอาผู้เดียว
โอ้เจ้าบ่ได้เคยมาจักเทื่อบ่
โดย
ระวังเด้อคันว่าเจ้ามาเอางัวกินน้ำผู้เดียวนั่นให้เจ้าแก้ลูกมันซะก่อนเพราะว่าคันเฮาแก้แม่มันก่อนเนี่ยลูกมันสิเต้นลูกมันสิขาดไปนำก้น
โดย โดย
เจ้าต้องแกะเสือกลูกมันได้จังไปเอาแม่มันพาไปเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
มื้อนี้แม่บุญก็เลยเห็นเจ้ามาเอาผู้เดียวก็เลยมาช่วยเจ้า
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยอีตนเพิ่นพ่อแม่บ่อยู่มื้อนี้ก็เลยมาซอยเพิ่นจักหน่อยปะเมื่อใส่อีหล่ะปะเพราะว่าทางเฮือนทางซ่านจะได้ไกลสิกินก้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เพิ่นแหละเมื่อพ่อกันอยู่เฮือนเพิ่นแหละพี่น้องอันนี้พี่ได้ไกลเติบอันนี้น้องไผอีหล่ะนี่
น้องเขา
โอ้หางัวมากินสิเพิ่นบ่ได้ให้บ่ล่ะ
บ่
โอ้เพิ่นก็ดีเนาะใช้ใช้ใช้เถียงเพิ่นจ้ะ
โดย ผู้
โอ้อยู่ฝั่งนั้นบ่โอ
โดย้
อันนี้กับหน้าเพิ่นว่าฝั่งนี่
แม่นดินเพิ่นเบิดแหล้ว
อ้าคือหน้ากว้างแท้เฮามาผูกงัวผูกหยังสิเพิ่นก็บ่ได้ให้บ่ล่ะ
บ่
โอ้เพิ่นก็ดีเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยโดยปะเมื่อล่ะปะเมื่อเถียงปะเพราะว่าเมื่อเฮือนเจ้าพุ่นแหละเพราะว่ายันงัวไก่ลงก้าพี่น้องเอ้ยพากันเมื่อซะก่อนพี่น้องอืมเนาะเมื่อซะก่อนเมื่อซะก่อน
อยากเข้า
โอ้คือฮู้จักภาษาวะคือฮู้จักภาษาเย็นอยู่บ่วีให้
เย็น
เย็น <laughs> มีอยู่บ่พัดลม
มี
เอาพัดลมมาเปิดไว้มันจะเย็น
บ่ได้
ฮะ
เปิดบ่ได้
ตายเลย
แล้วก็บ่ฮู้ไผแบบมันบ่เต็มแม่
เดี๋ยวนี้นะโอ้เปิดบ่ได้จักมื้อเลย
ชุดนั่นน่ะเปิดได้ชุดนี้เปิดบ่ได้
ไฟบนบ่แห้งวะ
มันก็บ่ฮู้
คืนนี้เปิดได้บ่
บ่
โอ้อ่ะเอาเอาวีวีอ่ะเอาหมวกแม่บุญวีไปช่วยหนาไปนั่งไปช่วยหนาไปมันมีแห้งไปไปให้จังมาเข้ากล้องเลยจังจะจะจะไปเบิ่งพัดลมไป <coughs> หืมเฮ้เฮียงไหนเลยฮะ
ตอนเขาโรงเรียนแต่เก่า
ฮะ
ตอนนั้นเขาโรงเรียนแต่เก่า
อ๋อ คือฮู้จักวะ เจ้าคือฮู้จัก หึ
ตอนทำอิฐนะเราแล่นไป
โอ้
แล่นเราแล่นนำบ่ทันโรงเรียน
โอ้แม่นบ่พี่พี่มานั่งนี่ไหมมานั่งพี่เออมาสบายดีก็เห็นไหมอย่ามาน้องแดง โอ้เพิ่นสิเป็นคนเผยภาษาให้กันพี่น้องอย่ามาอีหล่าบ่เห็นเจ้าได้น่ะน้องแพรวอย่ามาอ่ะ มานั่งนำกันพี่น้องเลยโอ้ เบิ่ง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 ชีวีให้ก่อน ป้าพี่น้องน้องแดง เมื่อยแห้งเมื่อยหล่ามาแต่ใหญ่งัวพี่น้องเลยเหือแตกเหือเตน
โดย
พัดลมจะได้ลูก
พัดลมเปิดบ่ได้
พัดลมเปิดบ่ได้บ่
โด
อ๋อเบิ่งเบิ่งพระนี่ไว้นี่กันจะได้ยินเด้ออย่าให้มันตกเด้อ
ย โดย
พัดลมเปิดบ่ได้จักมื้อเลยลูก
สองมื้อสามมื้อแล้ว
อ๋อไผซื้อมาให้อะนะ
บ่าวเท่
เราฮู้อยู่บ่ว่าพัดลมเปิดบ่ได้
เลารู้ว่าเลามีเวลาเลาสิไปแปลงให้เราใหม่
โอ้แม่นบ่ล่ะ
โดย
โอ้พัดลมบ่เปิดบ่ได้สองสามมื้อแล้ว
โดย
คือเพไวแท้พี่น้องมันเพบ่หรือว่าไฟบ่ถึงบ่
เราก็ยังบ่รู้
อืม วีให้เพิ่นก่อนฮ้อนบ่น้องแพรวฮ้อนบ่ล่ะ อืมเพิ่นว่าหยังน้องแดง เพิ่นว่าได หือ
ตอนทำอิฐเพิ่นเข้าโรงเรียน
อืมเพิ่นว่าบ่
โดย
โอ
อยู่บ้าน้เพิ่นพู้น
โอ้โอ้โอ้โดยอยู่บ้านเพิ่นบ้านใดถามเพิ่นดู
บ้านบางแบด
บ้านวังแบ
ขึ้นไปพู้น
โอ้ น้องแดงเจ้าสื่อสารภาษาได้กับน้องแพรวบ่
โดย
โอ้เวลาเว้ากันเด้สมมุติว่า อันสมมุติว่าน้องแพรวอยากกินข้าวน้องแดงสิฮู้บ่เวลาเพิ่นบอกนี่ หึ
รู้
อืม ลองถามเพิ่นดูเพิ่นอยากข้าวบ่ ลองน้องแดงลองเบิ่งดู น้องแดงลองถามเบิ่งดู
แอะ กินแล้ว
โอ้ <laughs> เก่งน้องแดงเอ้าบัดนี้ลองถามเบิ่งดูอยากบ่เผลอสิดอก
แอะ ยาก
อยากไปว่าสิพาไปกิน
โดย กินส้มตำ
อืม อยากกินส้มตำ
โดย
โอ้อยากกินส้มตำเอาเพิ่นว่าอยากกินตำบักหุ่งบ่นี่
แม่น
อ๋อ <laughs> อยากกินตำบักหุ่งโอ้ ไผขายอยู่แถวนี้มีบ่
มี
อืมอยากกินตำบักหุ่งบ่
โดย
โดยโดยมื้อนี้มันสิไปซื้อได้บ่ล่ะ ไผสิไปซื้อ
ก็ เราก็บ่รู้
ซั่นมื้อมามื้อใหม่พุ่นล่ะกินตำบักหุ่ง
โดย
โอ้ยอยากกินตำบักหุ่งบ่อยากเฝอนะอยากกินตำบักหุ่ง
โดย
อื้อหือน้องแดงเจ้าคือจักแม่บุญบ่จักได้อันนี้ บัดนี้เบิ่งแม่บุญสิถามแนวใดดอบัดนี้ให้น้องแดงอันนั้นให้ สิถามแนวใดน้อ หือ ไผซื้อให้ถามดูไผซื้อให้น้องอะน้อง ฮะ นี่ นี่ก็บ่มีคือกัน บ่จะเจาะหูบ่ แทงบ่
บ่มีไผเจาะเพิ่นว่า
เอาบ่เจาะให้ โอ
แม่แม่บ่เจาะให้เพิ่นน่ะ
้ โอ้แม่บ่เจาะให้
โดย
โอ้ ไว้ได้
อยู่บ้านมันมีคนตายเพิ่นว่า
มื้อนี้
โดย
ตายสองคน
โดย
อืมมื้อนี้บ่ บ่ มื้อใดคนตายสองคน
แต่เฮิงเลยล่ะว่า
อื ม อืม แต่อยากเจาะอยู่บ่นี่ถามดู
เจาะอะ จักเจาะอยู่เพิ่นว่า
โอ้อยากเจาะไผสิเจาะได้น้องแดงกล้าบ่
บ่บ่กล้า
เนี่ย ไผสิกล้าเจาะแม่บุญย่านเจ็บ อืมเพิ่นอยากได้หูพี่น้องเพิ่นอยากแทงหูบ้อง อืมอยากแทงหูบ้องเฮ็ดได้ได้บัดนี้
โดย
นั่น มายังบัดนี้
แต่เก่า
หึ
น้องดึงน้องดึงหู
โอ้ เดี๋ยว โอ้คันเจาะมาได้ยันน้องดึงหู
แม่น
โอ้สมมุติเจาะหูมาเลยใส่ตั้งได้ยันน้องดึงหูนะพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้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  ว้าแต่กระบาบน้องเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยสบุญนี่เพื่อที่นั่นน้องแดงนี่ถือว่าอยู่น้ำกันมาแต่น้อยบ่เจ้าจังฮู้จัก
บ่เพิ่นก็ใหญ่เติบ
โอ้โอ้ อืม อืม มันยังบัดนี้ ฮะ
ไม้ใหญ่ใส่บ่ได้เพิ่นว่า
โอ้เจ้าหูเลยไม่ใหญ่ใส่บ่ได้
โดย
น้องแดงสุดยอดพี่น้องสุดยอด อืม เก่ง ว้า มันยัง น้อง
มันใหญ่
อื
ใส่บ่ได้
มโอ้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  โอ้
แหวนรวมเพิ่นว่ามันเหี้ย
อืม อืม โดยโดยพี่น้องพา บ่เคยได้คุยกับอันนี้ขอโทษนำพ่อแม่พี่น้องบ่เคยคุยกับ กะหาก็มาคุยอันกับน้องเพิ่นหาสิรู้จักน้องแพรวนี่พี่น้องเอ้ย แม่นหยังบัดนี้ อืม แม่นหยังน้องแดง หึ <laughs> น้องแดงเก่งนะพี่น้องเอ้ยสื่อสาร เบิ่งเด้อน้องแดงกับน้องแพรวหันหน้าไปทางพุ่นด้วยอ่ะ ไปคนละอย่างลองยิ้มด้วยยิ้มยิ้มยิ้มเสียงกันเด้อ อืมพี่น้องผู้ใดหน้าหักอ่ะยิ้มด้วยน้องแพรวยิ้มด้วยลูก น้องแพรว นี่ฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ยหน้าหักทั้งสองขึ้นเบิ่งน้องแดงเฮ็ดสีเงยๆขึ้นด้วยลูก พี่น้อง น้องแดงก็หน้าหักน้องแพรวก็หน้าหัก อืม แม่นหยังบัดนี้ แม่นหยัง หึ โอ้ยอยากเปียผมบ่
โดย
โอ้ยอยากเปียผม อืม เปียบ่สิเปียให้ เพิ่นไว้ได้น้องแดง
บ่เปียเพิ่นว่า
อืมโดย
เห็นบ่ได้เฮ็ดแล้วงามอยากเฮ็ดนำเพิ่น
อืมเปียเป็นบ่ถามดูเปียเป็นบ่
เปียบ่เป็น
บ่ถามเพิ่นนี่เพิ่นนี่เปียเป็นบ่ ถามดู ถามดูฮะ อืม ไรได้บัดนี้ ผมยาวบ่
โดย
อืม โอ
เพิ่นว่าว่าเราตัดออกผมยาว
้ โอ้ตะกี้ผมเจ้านั่นยาว
โดย แต่เราบ่อยากจ่งเปลืองยาลงหัว
อืม มันฮ้อนเนาะ
โดย แล้วเราตัด
อืมจงยาวเด้มันเปลืองยาล้างหัวน้องแดงว่ะ
แม่น
โดยซ้ำนี่พอดีแล้วผมยาวหลายก็บ่คักเพราะว่าเจ้ามันน้อย
โดย แม่น
อืมโดย อืม ไปบ่กินเฟอสิพาไปนี่ไปบ่ไปกินน้ำบ่ซื้อน้ำให้กิน น้ำเย็นน้ำปั่นกินบ่ แดงเด้ เดี๋ยวบ่กินบ่เดี๋ยวเสียเงินให้ เดี๋ยวเอาเงินให้ไปซื้อเด้อ ไปซื้อน้ำปั่นมากินเด้อจอกหนึ่งเท่าไร ถามดูถามดู อันหนึ่งเท่าไร น้องแดงเคยซื้อบ่
เอาเราไปซื้อจักจอกเท่าใด
สิบพันบ่ น้ำปั่นน่ะถามดู ถามน้องดูน้องหูบ่
แอะ
ดู โอ้สิบพันบ่น่ะ
ผู้ สิบพัน
อ๋อไปซื้อได้บ่เจ้าไปได้บ่ เจ้าไปซื้อได้บ่ ถามดู
แอะ
สิเอาเงินให้ไปซื้อกินเด้อ ไปซื้อกินเด้อบ่ได้เด้อ ฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตายผู้ขาเพิ่นสิเอาเงินให้ไปซื้อน้ำปั่นกินเด้อ
เพิ่นว่าอยากไปกับเรา เราบ่บ่ได้ไป
อ๋ อ บ่มีผู้เบิ่งไก่ยันไก่ลงก้าแล้วเจ้าจังไปเด้อ เจ้าบ่ไปตอนนี้ก็ได้เจ้าจังไปซื้อกินเด้อ บอกเพิ่น อันนี้ก็ให้น้องแดงไปซื้อน้ำปั่นเอา
ขอบใจเด้อ
เด้อ <coughs> อันนี้ให้น้องแพรวไปซื้อน้ำปั่น นี่เว้าเก่งๆเด้อ ออกกล้องดูๆงามทั้งสองไปคนละอย่างพี่น้องเอ้ย ป้าจะได้ลูกสาวเพิ่นสองคนเด้ ไปซื้อน้ำปั่นกินเด้อลูกเด้อ
โด
เบิ่งได้เวลาไปเบิ่งรถเบิ่งลา
โดย
น้องแดงไปบ่ได้เพราะว่าบ่มีผู้เฝ้าก้า บัดเจ้าอยากเจ้าจังไปเด้อลูกเด้อ ออกผู้เดียวได้บ่
ได้
อ๋อโดยเพิ่นเคยไปอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
ฮะพี่น้องเอ้ยเฮากะมาโอ้มาลงกับทั้งน้องเพิ่นทั้งสองคนก็เป็นตาฮักพี่น้องเอ้ยดนๆสิมาพ้อกันเทื่อนึงทั้งน้องแดงแล้วก็น้องแพรวพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ฮักกันเด้อล่ะเด้อเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อเว้าไปได้ฮักกันนี่ลองเว้าเด้อ บอกสื่อสารกับน้องแพรวดู แบบแพงกันเด้อฮักกันเด้อพี่น้องกันนี่ หึ หึ มีหยังก็ปันกันกินเด้อนี่ แบ่งกันได้หยังก็แบ่งกันกินแบบได้แบ่งกันเฮ็ดเฮ็ดแบบได้ภาษาแบ่งกันกิน หึ อืมได้ก็ได้แบ่งกันกินแพงกัน เพื่อนใกล้กัน ผู้นี้ได้แกงไก่ก็แบ่งไปให้น้องแพ้วเด้อ
โดย
น้องแพ้วได้แบ่งมาให้เอ้ยแดง
โดย
เด้อจะได้ฮักกันแพงกันเด้อล่ะเด้ออยู่น้ำกันน้องแดงก็บ่มีหมู่เจ้าก็บ่มีหมู่มาเล่นน้ำกัน
โดย
เป็นเอื้อยเป็นน้องเล่นน้ำกัน เนาะฮักกันแพงกันเด้อ
โดย
อืมอ่ะอ่ะกอดแพงกันด้วยกับน้องอ่ะเย้ <laughs> ดีใจนะเพิ่นพี่น้องเอ้ย แพงกันเด้อเบิ่งกันเด้อล่ะเด้อม้อยขี้ที่กันเด้อมีหยังกะแบ่งกันกินเฮ็ดได้แบ่งลืมเลย
โดย
สมมุติแบ่งกันกินเด้น้องแพรวได้แบ่งเจ้าอ่ะลองบอกภาษาน้องแพรวใหม่ดู อืม เข้าใจเด้อได้แบ่งปันกันมีพี่น้องสองคนอยู่นำกันฮักกันแพงกัน
โดย โดย
นะ โอเคพ่อแม่พี่น้องวันนี้ได้ร่วมกับน้องสองคนกะสนุกสนานพี่น้องเลยสมุนก็บ่เคยให้น้องเพิ่นมาอยู่นำกันจักเทื่อถ้าจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อนบมือลูกขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีและ
โดย
เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบและบ่บ่ข้ามโฆษณาและก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญที่สร้างเฮือนให้น้องแดงและก็สร้างห้องน้ำให้น้องแดงและสร้างห้องน้ำให้น้องแพ้วก็ให้ผู้ใหญ่ใจบุญจงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อที่เอ็นดูทั้งน้องสองคนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย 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 โดย
ให้ผู้ใหญ่ใจบุญจงสุขภาพเข้มแข็งมันยืนมันยืนให้มาสำใดก็ค่อยกลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าที่เอ็นดูน้องแดงแล้วก็ น้องแพ้วพี่น้องเอ้ย
โดย
สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี
ขอบใจแม่บุญเด้อย้ายงัวให้อยู่ดีมีแฮงเด้
โดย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 ขอบใจคือกันเด้อล่ะเด้อฮักกันแพงกันเด้อเอื้อยกับน้องเด้อลูกเด้ออ่ะกอดกอดลากอดลาลูกโดยอืมพี่น้องเอ้ยไปแล้วบ๊ายบา
อ โด ย โดย บ๊ายบาย
ย